SEO Expert by Padvee ทำเว็บให้ติดหน้าแรก Google โดยไม่ต้องลงโฆษณา บทที่สอง ตอนที่สอง อยากทำเว็บให้มีความน่าเชื่อถือ ต้องเตรียมข้อมูลอะไรบ้างนะครับ จากบทเรียนที่ผ่านมานะครับ เราน่าจะพอรู้นะครับว่า Google เนี่ยมีเกณฑ์นะครับที่เรียกว่า E-A-T factor ซึ่งก็คือเกณฑ์วัดความน่าเชื่อถือของเว็บ งั้นแปลว่าถ้าคุณอยากทำเว็บให้ติดหน้าแรก Google คุณต้องทำเว็บให้มีความน่าเชื่อถือในสายตา Google ให้ได้ก่อน คราวนี้เว็บเราเนี่ยจะน่าเชื่อถือได้ มันต้องมีประกอบไปด้วยองค์ประกอบสามส่วนหลัก ก็คือองค์ประกอบแรกเราเรียกว่า Expertise นะครับ ก็คือคุณต้องแสดงให้ Google รู้ว่าคุณเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณทำ คราวนี้ Google รู้ได้ไงว่าใครเชี่ยวชาญหรือไม่เชี่ยวชาญ Google วิเคราะห์ผ่านจากบทความนะครับ เดี๋ยวเราดูเว็บผมนะครับ ก็คือ คุณจะเชี่ยวชาญได้ คุณต้องเขียนบทความ คราวนี้การเขียนบทความเนี่ย ถ้าเราเชี่ยวชาญเนี่ย เราจะสามารถเขียนบทความเรื่องนั้นแบบละเอียดได้ อย่างเช่น บทความผมนะครับ ทำ Word เว็บ WordPress ให้โหลดเร็วนะครับ เนื่องจากว่าผมเชี่ยวชาญในเรื่อง WordPress ผมก็จะสามารถหาเรื่องมาเล่ามาเขียนแบบละเอียดได้ งั้นแปลว่าถ้าคุณอยากให้ Google มองว่าคุณเป็นผู้เชี่ยวชาญ คุณต้องเขียนบทความขนาดยาวเท่านั้นนะครับ ยาวแค่ไหนอย่างที่พูดไปแล้วในบทความที่ผ่านมาก็คือ หนึ่งพัน คำ Microsoft Word นะครับ แล้วก็เขียนแบบลักไก่ก็ไม่ได้ เพราะ Google รู้ว่าสิ่งที่คุณเขียนเนี่ยอ่านรู้เรื่องหรือไม่รู้เรื่องนะครับ โอเคนะครับ แล้วถ้าเกิดคุณแสดงให้ Google เห็นว่าคุณเชี่ยวชาญ แล้วเดี๋ยวพอเวลาผ่านไปดูบทความผมนะครับ เดี๋ยว Google เห็นไหมครับ ให้รางวัลเอง เห็นไหมครับ บทความนี้ของผมเนี่ยเขียนเมื่อวันที่ สี่ มกราคม หกสาม เขียนที่หลังสุดเลยเห็นไหมครับ สามารถทำอันดับแซงเว็บที่มาก่อนผมได้ อย่างที่บอกการติดอันดับหน้าแรกเหมือนการแต่งเพลง ไม่มีใครเป็นที่หนึ่งตลอดกาล หน้าที่ของเราถ้าคุณมาทีหลังก็คือทำทุกอย่างให้ดีกว่าเว็บที่มาก่อนเรานะครับ อันนี้ผ่านไปก็คือจงเขียนบทความแบบละเอียดเพื่อแสดงให้ Google รู้ว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญ อันที่สองก็คือ เกณฑ์ที่สองเรียกว่า Authoritativeness ก็คือคุณต้องมีความเป็นเจ้าของของคอนเทนต์นั้น นั่นแปลว่าบทความนี้คุณต้องเขียนเอง ห้ามไป Copy เว็บคู่แข่งมาทื่อๆ ถ้าคุณ Copy มาคุณต้อง rewrite ถ้าคุณไม่ rewrite คุณ Copy มาวาง Google ก็ไม่ห้ามนะครับ แต่เว็บของคุณจะไม่มีโอกาสติดหน้าแรก Google จำไว้นะครับ อันนี้คือเกณฑ์หลักใหญ่นะครับ อันต่อมาบทความของคุณเนี่ยครับ เรียกว่าต้อง trustworthiness ก็คือมีความน่าเชื่อถือ มีความสดใหม่ แล้วก็มีความเกี่ยวข้องนะครับ สดใหม่คือคุณต้องไปหาข้อมูลที่เป็นล่าสุด งั้นมันจะเป็นล่าสุดได้ก็คือถ้าคุณไป Copy คู่แข่งมาเนี่ย เนื้อหามันก็ซ้ำกับเว็บที่มาก่อน อันนี้มันก็เรียกว่าไม่สดใหม่ งั้นแปลว่า Google ต้องบีบนะครับ ให้ทุกเว็บเนี่ยพยายามใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการเขียนบทความเรื่องเดิมๆ ให้มันน่าสนใจยิ่งขึ้น เก็ตนะครับ แน่นอนมันไม่ง่ายครับ เพราะว่าถ้ามันง่ายเนี่ยคงไม่มีใครซื้อโฆษณา Google เพราะฉะนั้น Google เนี่ยต้องวางกฎเกณฑ์ในการคัดเลือกเว็บที่จะติดหน้าแรก ต้องเป็นเว็บที่มีองค์ประกอบ perfect ที่สุด ถ้าใครทำไม่ได้ก็จะก็จงไปซื้อโฆษณา Google นั่นเองนะครับ นอกจากบทความสดใหม่ห้าม Copy อันต่อมาคือบทความคุณเนี่ยต้องมีความเกี่ยวข้องกับสินค้าที่คุณขายนะครับ อย่างเช่นนะครับ สมมุติคุณนะครับ ขายดูเว็บนี้นะครับ คุณขายลำโพงเครื่องเสียงนะครับ คุณต้องผลิตบทความที่เกี่ยวเนื่องนะครับ ดูเว็บนี้นะครับ เกี่ยวเนื่องกับสิ่งที่คุณขายก็คือเป็นองค์ความรู้เกี่ยวกับเครื่องเสียงเกี่ยวกับลำโพง ไม่ใช่ว่าคุณขายลำโพง แต่ไปเติมบทความเกี่ยวกับเสื้อผ้า การแต่งตัวสุขภาพ อันนี้ไม่ถูกต้อง มันเรียกว่าเว็บคุณมีบทความก็จริง แต่บทความเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวข้องแบบนี้คือไม่ส่งผลดีต่อการทำ เอส อี โอ นะครับ อ่ะเกณฑ์สามหลัก เกณฑ์หลักใหญ่สามอย่างที่คุณรู้แล้วนะครับอ่ะคราวนี้อันต่อมานะครับ เมื่อคุณเติมบทความไปแล้วปุ๊บ คุณต้องวัดผลว่า เอ๊ะ เว็บเราเนี่ย มันมีความน่าเชื่อถือเกิดขึ้นบ้างหรือยัง ซึ่งตรงนี้เราจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่า Alexa Traffic Rank เป็นตัววัดนะครับ ผมไม่พูดย้อนกลับไปนะครับ วิธีการติดตั้ง Alexa Traffic Rank เขียนไว้แล้วในคลิปที่ผ่านมานะครับ งั้นภารกิจแรกนะครับ คุณต้องทำเว็บนะครับ ให้คะแนนของ Alexa เนี่ยปรากฏปรากฏขึ้น คะแนน Alexa ไม่ใช่คะแนนที่เป็นทางการจาก Google นะครับ แต่เป็นคะแนนที่ Alexa คิดคิดวิธีการคำนวณขึ้นมาเอง แน่นอนแม้ว่าจะไม่เป็นทางการของ Google แต่มันก็หลอกไม่ได้ เพราะว่า Alexa เป็นคนกลางนะครับ ไม่มีใครไปหลอก Alexa ได้นะครับ งั้นด่านแรกหากคุณอยากทำเว็บให้ติดหน้าแรก Google นะครับ พอไปที่ Alexa เนี่ยต้องมีคะแนนปรากฏขึ้นนะครับ ถ้าคะแนนยังไม่ปรากฏขึ้นแล้วการปรากฏขึ้นของคะแนนเนี่ยต้องครบทุกช่อง ถ้าคะแนนปรากฏขึ้นครบทุกช่อง แปลว่าเว็บของคุณเนี่ย เริ่ม มีความน่าเชื่อถือในสายตา Google แล้วนะครับ คราวนี้ถ้าคุณอยากให้คะแนน Alexa ปรากฏเนี่ยการเขียนบทความเนี่ยคุณต้องมี step นะครับ ไม่ใช่ว่าเขียน จำนวนมากไปเยอะๆ ก็คือคุณต้องวางแผนนะครับ วางแผนยังไงก็คือ คุณต้องวิเคราะห์ก่อนว่า เว็บคุณเนี่ยอยากติดหน้าแรกคำไหนนะครับไอ้คำที่คุณอยากติดหน้าแรกมากที่สุดเนี่ยเราจะเรียกกันว่า main keyword นะครับ สมมุติผมดูเว็บนี้อ่าสมมุติผมไปที่ keyword คลินิกนี้นะครับ อะไรนะครับเนี่ย Roslyn Clinic นะครับเห็นไหมครับ อันนี้หน้านี้เราเรียกว่าหน้าที่เป็น main keyword นะครับ คือหน้าที่เขาคาดหวังว่าอยากให้ติดหน้าแรกในคำที่มันเป็นคำใหญ่ๆนะครับ อย่างเช่นคำว่า filler คำว่าฉีดฟิลเลอร์นะครับ คราวนี้โดยหน้าตัวมันเองเนี่ยคุณทำทิ้งไว้เนี่ยมันยังมีพลังไม่มากพอนะครับ คุณต้องเติมความน่าเชื่อถือให้ Google รู้ว่าคุณ expert ในสิ่งที่คุณทำนะครับ สมมติดูเว็บคลินิกนี้นะครับ ก็คือคุณต้องเรียกว่าเติมบทความนะครับที่มีเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ หน้าที่เป็นเป้าหมายหลักนะครับแต่ว่า หน้าเป้าหมายหลักเนี่ยหรือ main keyword เนี่ยตัวมันเองยังไม่มีพลังมันต้องอาศัยพลังจากบริบทของบทความนั่นเองงั้นแปลว่าไม่ว่าคุณจะขายอะไรจะฉีดฟิลเลอร์หรือคุณจะทำเกี่ยวกับอุตสาหกรรมเหล็ก หรือคุณจะขายเครื่องเสียงลำโพงลำโพงนะครับ คุณต้องมีนะครับดูเว็บนี้นะครับนะครับบทความนะครับที่เป็น องค์ประกอบนะครับนะทุกบทความเนี่ยจะมีเรื่องราวเกี่ยวกับฉีดฟิลเลอร์ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อให้เว็บนี้เป็นศูนย์กลางเกี่ยวกับเรื่องฟิลเลอร์แล้วก็เป็นตัวบ่งชี้ให้ Google มองว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญนั่นเองงั้นแต่ พวกบทความที่ใช้ในการ สนับสนุนเนี่ยแน่นอนมีเยอะก็ดีนะครับ ยิ่งเยอะยิ่งดีแต่เริ่มต้นนะครับ ผมแนะนำแบบนี้ครับก็คือ คุณอยากติดหน้าแรกคำหน้าไหนให้หน้านั้นมีบทความ support เนี่ยเริ่มต้นขั้นต่ำ ห้าถึงหก บทความขึ้นไป นะครับ อยากติดหน้าแรกคำนี้คุณก็ไปแตกบทความนะครับ เกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างเช่น ผมอยากติดหน้าแรกคำว่าสอน SEO ผมก็ไปผลิตบทความเลย ที่เกี่ยวเนื่องกับการทำ SEO มาสัก หก บทความขึ้นไปนะครับ ทำแค่นี้ก่อน คราวนี้ปุ๊บ ดูนะครับ ดูเจ้านี้เห็นไหมครับดูเจ้านี้ดีกว่าครับนะฟิลเลอร์ผมแอบเช็คเขาครับ เขาก็แตกบทความนะครับ คราวนี้เราลองไปดูว่าใน Google เนี่ยเว็บ Roslyn เนี่ย ติดหรือยังนะครับ ผมก็ไปเลยครับ พิมพ์เข้าไปครับฉีดฟิลเลอร์เห็นไหมครับตึงอย่าลืมนะครับ ทุกครั้งที่การเช็คให้ไปที่ตั้งค่านะครับจำให้เคยชินเลยซ่อนผลการค้นหาส่วนตัวต้องคลิกตรงนี้เสมอ อ่านะครับนี่ครับเห็นไหมครับมาแล้วครับเว็บเพิ่งเริ่มต้นสร้างนะครับประมาณแค่ สองถึงสาม เดือนเองอันดับในคีย์ใหญ่ๆมาแล้วเดี๋ยวเขามาได้ยังไงเดี๋ยวจะมาแนะนำต่อนะครับเห็นไหมครับมาแล้วนะครับฉีดฟิลเลอร์ก็มาเห็นไหมครับได้หนึ่งคำเนี่ยมันจะติดคำที่เกี่ยวข้องเพิ่มอีกนะครับ อ่านะครับคำว่าฟิลเลอร์ก็มาครับโรสลินคลินิก เห็นไหมครับนะครับนั่นแปลว่าหน้าหลักคุณต้องอาศัยบริบทของบทความนะครับเป็นตัวช่วยดันนั่นเองนะครับโอเคนี่ทุกคนเข้าใจนะครับงั้นแปลว่าคุณต้องเตรียมเลยว่าเว็บคุณเนี่ยไม่ต้องเดาเลยคุณต้องมีบทความจำนวนมากคุณต้องเตรียมวางแผนว่าบทความจำนวนมากเนี่ย ใครจะเป็นคนเขียนจะไปจ้างคนนอกหรือจะเซตทีมงานโอเคนะครับ คราวนี้ บทความที่คุณจะมาใส่เนี่ยแน่นอนไม่ใช่ว่าผมบอกให้คุณเติมไปหกบทความคุณก็ไปเขียนอะไรก็ได้ บทความที่คุณจะไปเขียนเนี่ยต้องยืนพื้น หนึ่งพัน คำแต่ในแต่ละหน้าของ หนึ่งพัน คำเนี่ยคุณต้องวางโครงสร้างเนื้อหาให้ถูกหลัก on page ด้วยอ่า นะครับไม่ใช่ว่ามีแต่บทความนะครับบทความจำนวนมากไม่มีความหมายในสายตา Google Google จะเลือกตรวจเฉพาะหน้ากระดาษที่มีโครงสร้าง on page คนนี้เรื่องโครงสร้าง on page เป็นยังไงเดี๋ยวเอาไว้ในหัวข้อถัดไปนะครับแค่รู้ว่าบทความทุกอย่างเขียนยาวอย่างเดียวไม่ได้ต้องวางองค์ประกอบของเนื้อหาให้ผ่านเกณฑ์ on page SEO ด้วย นะครับ คราวนี้ ข้อดีนะครับของการมีบทความนะครับพอคุณเริ่มเติมบทความเข้าไปเนี่ย Google สุดท้าย Google จะมองว่าเราเป็น Expert ในสิ่งที่คุณทำนั่นเองนะครับ นอกจากนี้ถ้าคุณมีบทความจำนวนมากเนี่ยพอลูกค้าเข้ามาเจอเว็บคุณเนี่ย เว็บของคุณเนี่ยจะมีความเชื่อถือในสายตาลูกค้า เพราะบางทีลูกค้าก็เลือกไม่ถูกครับว่าจะสั่งสินค้ากับเจ้าไหนดีนะครับเขาก็ไล่ดูบทความนะครับถ้าคุณเขียนดีและเป็นประโยชน์ลูกค้าจะใจอ่อนครับแล้วจะติดต่อคุณเพื่อซื้อสินค้ากับคุณนะครับนอกจากนี้การมีบทความจำนวนมากเนี่ยทำให้คะแนนของ Alexa เนี่ยปรากฏเร็วขึ้นนะครับจำไว้นะครับคะแนนตรงนี้เรียกว่าคะแนนของ Alexa นะครับตัวเลขยิ่งต่ำยิ่งดีนะครับแล้วก็ต้องมีครบทุกช่องนะครับ ถ้ายังไม่มีแปลว่ายังไม่ดีนะครับเดี๋ยวผมแอบไปดูนะครับว่าถ้ายังไม่มีเป็นยังไงเดี๋ยวผมขอแอบเข้าไปดู อันนี้ก่อนนะครับสักครู่หนึงครับผมจำชื่อเว็บไม่ได้นะครับ อย่างเช่นเว็บนี้นะครับฉีดฟิลเลอร์นะครับแบบเดียวกับเว็บของโรสลินนะครับแต่เว็บนี้เป็นไงครับไม่ติดหน้าแรกนะครับเพราะว่ายังไม่มีคะแนน Alexa ปรากฏแต่ว่าบริบทภาพรวมของเว็บเนี่ยยังไม่ได้เรื่องก็ต้องปรับปรุงเว็บแล้วก็พัฒนาต่อไปนะครับโอเค นะครับ นั้นสรุปนะครับเกี่ยวกับ E-A-T factor นะครับ เกณฑ์วัดความน่าเชื่อถือก็คือดังนี้นะครับ ก็คือการทำ SEO เนี่ยไม่มีทางลัดนะครับ ซื้ออันดับก็ไม่ได้ การเติมบทความที่เป็นประโยชน์เข้าไปเยอะๆ คือทางด่วนนั่นเอง ถ้าคุณอยากติดหน้าแรกไวๆ ต้องเติมบทความที่เป็นประโยชน์นะครับ Google นะครับต้องการความเป็น Expert ดังนั้นพวกบทความต่างๆเนี่ยเราไปจ้างคนนอกวงการเนี่ยเขียนแทนเราไม่ได้ แน่นอนถ้าคุณอยากจ้างคุณต้องเช็คก่อนว่าคนที่คุณจะไปจ้างเนี่ยเขามีความรู้เกี่ยวกับธุรกิจของคุณไหม เพราะว่ามันต้องเขียนเป็นบทความขนาดยาวและละเอียด ถ้าคนที่คุณไปจ้างเนี่ยเขาไม่ได้มีความเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะเขียนบทความแล้วออกมาดีนะครับ คราวนี้ต่อมาอนาคตนะครับ ทุกเว็บที่ติดหน้าแรกเนี่ยจะเหลือแค่เว็บที่เป็น Expert ในเรื่องนั้นๆ เว็บที่มีบทความจับฉ่ายหรือบทความสั้นๆ หรือบทความสแปมเนี่ยจะถูก Google จัดการก็คือจะค่อยๆหายไปนะครับ คุณพอเข้าใจในอนาคตนะครับ Google เขาจะฉลาดขึ้นไปเรื่อยๆ จนไม่มีใครที่จะสามารถลักไก่ Google นั่นเอง นั้นเว็บที่จะเหลือรอดก็คือเว็บที่มีคุณภาพดีเท่านั้นนะครับสำหรับบทเรียนนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามเรื่องราวการทำ SEO ในบทความถัดๆไปนะครับ สวัสดีครับ